อย่างเงี้ย
ต้องเป็นจอ
เสื้อสวยอ่ะ
สวย
เอาไปที่เลยล่าดิไม่เอาไปโปรโมท
สวัสดีครับตั้ม
แต่มันไม่มีไฟพวกพี่เลย
เสื้อสวยเนาะ
มีไซส์เดียวเหรอ
พวกพี่สีฟ้าสี
มีหลายไซส์
หน้าไม่เหมือนไว้เลยเนาะ
ใช่โอ้ยหน้าเขาก็ไม่เหมือน
อันไหนเดทอ่ะ
สีส้มไม่เหมือนเขาเน้นเป็นการ์ตูนอ่ะเขาแบบไม่ได้ว่าหน้าเหมือนเนาะ
ไม้สีฟ้า
ไบร์ทเป็นหน้ากลมจังเลย
เอา
ซื้อได้นะครับผมที่ดี63
บังเอิญว่าไซส์ที่ไม่มี
อ้าวเหรอ
สูงสุดแค่44พวกพี่มันเกิน44อะรอบอก
ป้ามีเอ็กไม่ได้ซื้อหลายคนอันนี้เลย
ของพี่เป็นโตทุกวันอ่ะ
ของ XL
ไม่ ซื้อมาถือ ซื้อมาถือนะ
พี่ก็ต้องซื้อสองตัวสีฟ้ากับสีน้ำเงิน
ซื้อมาใส่ข้อแขนก็ได้นะ
พี่เก๋ของพี่โตทุกวันอ่ะไม่ได้โตบางวัน
อะไรนะ
โตทุกวันไม่ได้โตบางวัน
นี่ก็ไม่ได้
โอ้ยพี่พีทไปย้ำ
พูดเลยมันเจ็บอย่าไปพูด
ไม่หมันไส้ที่ไม่ใช่มุกตัวเองแล้วเอามาเล่น
คืออะไรวะ
ใครอ่ะ
มุกพี่ไอซ์
บ้าเหรอ
ไอพูดกับพี่เนมเขาจำได้เลยพี่เนมเป็นคนพูด
เขาพูดก่อน
ไม่
พี่ไอ้เอามาพูด
ไม่เชื่อ
ไปถามพี่ไอ้
เถียง
ไปถามพี่ไอ้เลย
เถียงกัน
ไปถามพี่ไอ้เลย ถ้าไม่ใช่เขาพูดก่อนเขาให้เคกเลย
ไม่เกี่ยว
เออจะเก่งตอนเนี้ย
อ่ะ
หมันไส้
เรื่องนี้อย่าไปจำมันเลย
อะไรปะ
ถือว่าพี่ไม่ได้พูดอะไรแล้วกันเมื่อกี้
กอ
ขอโทษ
กอเทปกลับไปเริ่มต้นใหม่
หน้างอน แค่ของพวกพี่ไม่มีไซส์แค่นั้นจบนะ
โกรธ
เฮ้ยแค่พวกพี่ไม่มีไซส์เฉยๆตอนนั้นลบกันไปลบกันไป
กรอเทปกลับเรียบร้อยแล้ว
ทำไมบางทีไว้ดูในกระจกมันโอเควะ พอถ่ายออกมาแล้วมัน
ก็กระจกมันหลอกนะ
ไบร์ทถ่ายรูปไม่ขึ้นไม่รู้เหรอ
เออทำไมอ่ะ
ใบต้องดูตัวจริง
ทำไมวะ
โอ้ยเขามาถ่ายรูป
ไบร์ทต้องหามุมตัวเองจริงนะ
เหมือนพอซูมเข้าไปแล้วมันแบบมัน
จำได้ไหมวันนั้นเขามาถ่ายรูปอ่ะเนทอะได้มุมสวยแต่ไบร์ทอะมองสองทีก็ไม่ได้นี่เขาถ่ายรูป
พอหันข้างก็อ้วน
ไม่ต้องมุม
ไม่ได้ก็อ้วนไม่นี่ก็อ้วนของให้มาหัน
ไม่ต้องก้มหน่อย
ถ้าไปอะไรเงี้ยก็อ้วนแล้ว ใช่เหม่งหันแต่ได้
เดี๋ยวแค่นี้กำลังหล่อทีหลังหันแค่นี้
ตายแล้วทีเนี้ยคอเคล็ดกันแล้ว
แตกกันนี้
หน้าจอมันหมดเลย ไก่ทั้งวัน เช็ดก่อนก็ได้นะมือนะ
ไปไหนมัน
เหมือนถ่ายหน้าตรงแล้วจะไม่ค่อยน่า
ไหนพรุ่งนี้กี่โมงนะ4เหรอ
พรุ่งนี้ 4
4 โมง
4 โมงเย็น
ดีนะเนี่ยถามเนี่ย
คนนี้ไม่ถามก็ไม่รู้ว่า4 โมงเย็น
เขาประกาศ
แล้วพวกพี่จะรู้ไหม
เอาเต็มอ่ะเห็นอันเต็มเห็นอันเต็มเปิดอันเต็มเลยอันเต็มไป
อ่ะ
ไม่ไปใหญ่
อ่ะ
ภาพไม่สมจริงอ่ะภาพมันไม่ได้ ต้องหลีกันพี่หมีก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปได้แล้วกัน
คืออะไรเหรอ ไม่ให้ฉันถ่าย
ไหนในตัวไหนอ่ะเสื้อ นี่ไงสีส้ม
อ๋อ
ถ้าดูหน้าดู
คืออะไรเนี่ยเอามาทำไมอ่ะ
เขาทำงาน
ทำงานนะกำลังจะจบปี 4ปี 4ทีสิบ
พี่เนท
มีแต่รูปเนท
พี่เนท
ไม่ใช่นะ
พี่เนทยืนอย่างนั้นเหมือนลุงปู่เย็นกำลังกินหัวพี่เนทอยู่เลยอ่ะไม่ดูดิเขากินหัวพี่เนทอยู่เห็นไหมอ่ะ
โอ๊ย
ไปยืนมุมนู้นบ้างไหมอ่ะสีแดงเยอะแล้วอ่ะ
ให้เด็กเยอะให้เด็กเยอะ
สีขาวอ่ะ
สีขาวสีขาวบ้างดิ
เสื้อขาวอ่ะ
เปลี่ยนมุม
เสื้อมันหด
มันจะไม่คือเหรอ
บางดีอย่างนี้
อยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลาง
เด็กไปลั่นสิ
เอา
ด้านนี้เธอได้นี่เธอหันไป
เอาเลย
โอ้ยวางก่อนเถอะอ่ะ
โยนไหม
เออเหมือนถ่ายนิตยสารเลยอย่างเงี้ยเนทท่าเนี่ยน่ารักนะ
จำเขามาในชีส magazine ชีส
ไบร์ทไม่เคยดู
ท่าไหน
ไบร์ทไม่เคยเปิดดู
ผู้ชายเหรอท่านี้ ทำดิ
อย่าเลย
ไม่นี่เออไม่ใช่
ผู้ชายมีกี่ท่ามันก็มีแค่นี้แหละ
นี่เป็นหันอย่างนี้หันอย่างนี้
เราหันหลังชนกันเลยเอียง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 ชนกัน
เขาไม่นิตยสารเขาไม่หลังค่อม
เออนั่นแหละ
มือแอบลังนก
ทำท่าเดียวกันทำท่าเดียวกันเนสอ่ะแล้วหันไปด้านเดียวกันเนสอ่ะ
หันหลัง
อันหันหลังให้กันก็ได้
เม่งหลัง
เออ
รองเท้าเบาจิ๋ว
อย่านะอย่าเห็นเท้า
อ๋อบอยมากกี้อ่ะเนี่ยเบาจิ
ตกส้นเลยอะเหมือนจริงๆเหมือนอะไรไม่เหมือน
เออไม่เหมือนเลย
ก็ไม่เหมือนเลยคือ
เขาทำเป็นภาพการ์ตูน
คือไม่มีอะไร
เฉยๆเออแค่นั้นแหละ
เขาเน้นสีส้มกับสีฟ้า เขาเน้นสีเฉย
เขาแค่เอาตัวการ์ตูน
เรารู้ได้ไงว่าใช่เหมือนเป็นสติ๊กเกอร์เนาะ
เขาเขียนอยู่รอยกับพิมพ์
รู้ก็มันก็คงไม่ใช่พี่โบ
แล้วบอกเขาให้เนสสี
ไม่
พี่โบ
เขาเรียงไม่ใช่เขาเรียงอันเนี้ยพี่โบ ตาม ตามอะไร
ไม่มันเหมือนพี่โบมากกว่าไง
อันเนี้ยเหมือน
พี่รอน
อันเนี้ยพี่ไต้ฝุ่น
พี่ไต้ฝุ่นพี่ไต้ฝุ่นคิ้วหนาเห็นไหม
จริงแต่ในนิตยสารเอ้ยแต่ในโปสเตอร์อะ
พี่ไต้ฝุ่นคิ้วหนา
ตีกัน
พี่รอนตรงกลาง
เมื่อกี้พี่รอนยังบอกว่าตัวเองเป็นคนนี้เลยพี่รอนบอกว่า
อย่าเถียงดิ
ไบร์ทเป็นคนแรก
ถามพี่เขามาแล้ว คนที่เอาเสื้อมาให้อ่ะ
สองคนเนี้ยไบเนสอันนู้นก็ตาม
เออคนอื่นเอาแค่น้ำเงินกับส้มพอแล้ว
เอาความจริงนี่พี่ไต้ฝุ่นคิ้วหนาเห็นไหม
แล้ว
เออเลิก
เห็นไหมเดี๋ยวก็พาไปหรอก
ตกลงคนไหนไต้ฝุ่นนะ
นี่ค่ะ
เปิดจุดประเด็นให้อีก
อ๋ออะไรพี่ทิพย์
พี่ทิพย์อีกละ
เองเจ็บตัวเพราะพี่ทิพย์นะเมื่อกี้
อะไรนะ
เจ็บตัว
เพราะพี่ทิพย์
ทำไม
ไม่รู้ ไม่มาทำพี่แทนเถอะถ้าจะทำไว้
นี่ตากล้องมืออาชีพ
ต้องท่านี้ใช่ไหม
ล้อเลียนเหรอไบร์ทเดี๋ยวเหอะ
พี่ถิงบอกถ่ายเนสง่ายไง
ถ่ายเนสอะได้แต่ภาพสวยๆอ่ะวันนี้กดไป100 กว่ารูป
ไม่แต่ข้างนอกมันสวยด้วยตากล้องสวย
หน้าสวยด้วย เนสจะเป็นคนถ่ายรูปขึ้น
หรอคะ
แล้วไบร์ทอ่ะ
ไบร์ทหล่ออยู่แล้ว
ไว้ก็ขึ้นแค่บนแผ่นฟิล์ม
บางรูป
หล่อสวย
บางรูปก็หล่อ
ในเอ็กซ์ได้ไม่กี่รูปเองอ่ะรูปที่ใบไม่กลับสู่สภาพเดิม
ไบร์ทได้แค่นั้นสองหน้า
อย่าพูดจุดประเด็นเลย
ไหนยืนเอ็กซ์ท่าหน่อยดิ
โอ้ย
ท่านี้แน่ใจแล้วใช่ไหม
หนังสืออะไรแน่ใจหนังสืออะไรเนี่ยพี่หนิงขยับเข้าไปเราก็ขยับตาม
พยายามก้มแล้วนะให้ข้างหลังถ่าย
เอาหนังสือแพรวหน่อยสิเอาเร็วหน้าปกหนังสือแพรวเอาโค้ดหน่อยสิเร็ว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 เดี๋ยวมันจะได้
พุ่ง
พุ่ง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 
เออ
เคยชินไง
อ่ะเร็วเนส